ศึกษาดีกีฬาเด่น เน้นวินัยใฝ่คุณธรรม ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่โรงเรียนบ้านท่าลี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านท่าลี่ เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอท่าลี่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล2ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 441 คน มีข้าราชการครู 23 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน วิทยากรภายนอก 1 คน แม่บ้าน 1 คน รวมทั้งหมด 29 คน โครงสร้างการบริหารงาน มีนายตระกูลธัญญารักษ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางสาวโชติกาพรหมเทพ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ มีหัวหน้างาน4ฝ่าย ได้แก่ นางดวงจันทร์วรจิต ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นางสาวสิริพรดอใจ ครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ นางทิติการศรีธานนท์ ครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายอานนท์ชาวตะวันตก ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป และมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 15 คน นำโดยนายประเวศอินทรเจริญศักดิ์ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะ จากการมุ่งมั่นและตั้งใจของคณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านท่าลี่ ส่งผลให้การสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 นักเรียนได้รับคะแนนเต็ม 100 คะแนน จำนวน 21 คน มีค่าเฉลี่ย 93.09 จากการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยผลการสอบ RT ป.1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 กับปีการศึกษา 2564 ค่าเฉลี่ย 66.21 มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 26.88 ซึ่งบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ การทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่ามีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน การทดสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2563 พบว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 9.02 ในปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 แม้ว่ามีนโยบายให้นักเรียนเข้าสอบโอเน็ตตามความสมัครใจ แต่นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าลี่ก็เข้าทดสอบทุกคน คิดเป็น 100% และในปีการศึกษา 2565 นักเรียนก็สมัครใจเข้าทดสอบ 100% เช่นเดียวกัน ในปีการศึกษา 2564 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 69 คน สำเร็จการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทั้งหมด โดยนักเรียนสามารถเข้าสอบโรงเรียนเลยพิทยาคมรอบทั่วไปได้จำนวน 3 คน ได้แก่ 1. เด็กหญิงณัชชาพึ่งรอด 2. เด็กหญิงนิรดาจำรูญสิริ และ 3. เด็กหญิงวรัญประภานารี โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 และแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีการศึกษา 2565 และได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติราชการ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง Active Learning เพื่อให้เกิดทักษะการเรียนรู้ อาทิเช่น การดำเนินการตามโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School การเลี้ยงหอยขม การดำเนินการคัดแยกขยะ การดำเนินกิจกรรมห้องสมุด โดยการเชิญวิทยากรภายนอกจากโรงเรียนท่าลี่วิทยา มาให้ความรู้ในด้านต่างๆ สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง ซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนเป็นจำนวนมาก การจัดกิจกรรมไหว้ครู การจัดกิจกรรมวันภาษาไทยและวันสุนทรภู่ การจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ การจัดกิจกรรมวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ การจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด การจัดกิจกรรมกีฬาภายใน นอกจากครูและบุคลากรจะมุ่งมั่น ทุ่มเทในการจัดการเรียนการสอนแล้ว ยังเสียสละเวลาเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มทักษะกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โดยครูเข้ารับการพัฒนาคิดเป็น100%และยังได้เป็นวิทยากรในการอบรมค่ายเครือข่ายเยาวชนไทยหัวใจสตรอง ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ผลของความมุ่งมั่นและพัฒนาตนเอง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านท่าลี่ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจ อาทิเช่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 การแข่งขันเต้นแอโรบิก งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี 2565 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย รางวัลระดับดีมาก ในการประกวดนวัตกรรม กิจกรรม บริษัทสร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้รับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 3 ดาว การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานในสถานศึกษา ITA ประจำปีงบประมาณ 2564 คะแนน 95.74 อยู่ในระดับ AA ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบ 4 พ.ศ. 2565 ถึง 2569 จาก สมศ.ในการบริหารงบประมาณได้ดำเนินการใช้จ่ายเงินในโครงการ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีถูกต้อง และตามระเบียบของทางราชการ จัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงานในแต่ละกิจกรรมโครงการ จัดทำเอกสารรายงานการใช้จ่ายเงิน เงินคงเหลือด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปตามนโยบายของสพป.เลยเขต 1 การดำเนินการเบิกจ่ายเงินค่าอาหารกลางวัน ดำเนินการโดยจ้างเหมาประกอบอาหาร เบิกจ่ายเป็นรายสัปดาห์ ได้รับความอนุเคราะห์พ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณโรงเรียนบ้านท่าลี่ จากสำนักงานเทศบาลตำบลท่าลี่ โรงเรียนบ้านท่าลี่ยังปรับปรุงสนามเด็กเล่น โดยการมุงหลังคา ปูหญ้าเทียม ปรับปรุงทาสีเครื่องเล่นสำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลให้สวยงามและปลอดภัย ซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เกิดความปลอดภัย และเหมาะสมแก่การเรียนรู้ จุดเด่นที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านท่าลี่ คือการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย กิจกรรมชุมนุมวงโปงลาง การแสดงฟ้อนรำนาฏศิลป์ประกอบวงโปงลาง ซึ่งได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน อาทิเช่น การแสดงในงานบุญประเพณีนมัสการพระธาตุสัจจะ การแสดงดีดพิณเป่าแคน ได้รับเชิญให้ไปร่วมบันทึกเทปการเรียนแคนกับหมอแคนชั้นแนวหน้าของเมืองไทย พี่อ้นแคนเขียว ในรายการบทเรียนราคาเพลง ออกอากาศวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ทางช่อง ALTV 4 ในเครือไทย PBS จากการวิเคราะห์พบจุดที่ควรพัฒนาได้แก่ ผลการทดสอบระดับชาติ ทั้ง NT และ ONET ค่าเฉลี่ยยังต่ำกว่าระดับประเทศ จึงได้ร่วมกันหาแนวทางการพัฒนาในอนาคต ร่วมกันกับคณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านท่าลี่ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งโรงเรียนบ้านท่าลี่ได้ตั้งค่าเป้าหมายของผลการทดสอบ NT และ ONET เพิ่มขึ้น5% ในปีการศึกษา 2565 โดยใช้รูปแบบท่าลี่โมเดล เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านท่าลี่ ที่ว่าโรงเรียนบ้านท่าลี่ ปลูกฝังคุณธรรมนำความรู้ พัฒนาครูนักเรียน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สู่คุณภาพมาตรฐาน ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของท่านกัมปนาทศรีเชื้อ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1 โดยการนำของท่านผู้อำนวยการตระกูลธัญญารักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ อำเภอท่าลี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1 ขอบคุณค่ะ